หาสัตว์ตัวนี้ หนูนาไม่ทันระวัง กระโดดไปเกาะอยู่ที่หลังของราชสีห์ ราชสีห์รู้สึกโกรธและโมโหให้เจ้าหนูนามาก เนี่ยเจ้าหนูนา เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ข้ากลัวแล้วท่านราชสีห์ปล่อยข้าไปเถอะนะ อย่ากินข้าเลย ข้ากลัวแล้ว ถ้าท่านไว้ชีวิตข้า ข้าสัญญาว่า เมื่อไหร่ที่ท่านได้รับอันตราย เราจะรีบมาช่วยเหลือท่านเลยนะ ฮ่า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  น่าขำจริงๆ หนูนาตัวเล็กๆอย่างเจ้าจะเอาปัญญาที่ไหนมาช่วยราชสีห์เจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่อย่างข้า ฮ่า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  ไปไปไป ไปให้พ้นพ้นหน้าข้า ก่อนที่ข้าจะขย้ำกินเจ้า ขอบคุณนะท่านนะ ขอบคุณมากมากเลย แล้วเจ้าหนูนาก็ได้กลับไปที่บ้านของตัวเอง ท่านราชสีห์อารมณ์ดี ก็เดินเล่นในป่าไป เดินไปเดินไป มีนายพรานคนหนึ่ง เขาได้ทำกับดักไว้เพื่อจะดักสัตว์ไปเป็นอาหาร ราชสีห์เดินไปไม่ทันระวัง ตกไปในหลุมพรางแล้วกับดักก็รัดคอราชสีห์ ท่านราชสีห์เริ่มทนความเจ็บปวดไม่ไหว จึงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ โอ้ย เจ็บเหลือเกิน ปวดเหลือเกิน ใครอยู่แถวนี้บ้าง ช่วยข้าด้วย เอ๊ะ นี่มันเสียงของท่านราชสีห์นี่นา อ๋อ ไม่ได้แล้ว เราต้องรีบไปช่วย หนูนาไม่รอรีใช้ปากกัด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  จนบ่วงของนายพรานได้หลุดออก <coughs> ขอบใจเจ้ามากๆเลยนะ เจ้าหนูนา
ไม่ได้เชื่อไหม
ถ้าข้าไม่ได้เจ้าช่วยชีวิต ข้าคงกลายเป็นอาหารของนายพรานเป็นแน่ ไม่เป็นไรจะไม่เป็นไร ข้ารับปากท่านแล้วไงจ๊ะ วันนั้นที่ท่านไว้ชีวิตข้า วันนี้น่ะ ข้ารู้สึกผิดกับเพื่อนๆมากๆ ที่ข้าน่ะ เป็นราชสีห์เจ้าป่า ที่เที่ยวเกเรสัตว์ตัวนั้นสัตว์ตัวนี้ ต่อไปนี้ข้าจะไม่ทำนิสัยเกเรอีกแล้ว ข้าน่ะจะกลับไปขอโทษเพื่อนๆ งั้นเรากลับบ้านกันเจ้าหนูนา ไปกันเถอะ แล้วราชสีห์ก็ได้กลับไปขอโทษเพื่อนๆ แล้วสัตว์ทุกตัวก็อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้ใคร เล็กกว่าเรา หรือด้อยความสามารถกว่าเรา ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีโอกาสช่วยเหลือเราเลยนะลูกรักจำไว้นะคะ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุก